สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับ วันนี้ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คณะ อนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนด เกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วนะครับ เป็นงวดสิบครับ เพื่อประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อคำนวณส่วนต่างจ่าย แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ซึ่งเป็น จะเป็นการจ่ายส่วนต่างงวดสิบ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็เป็นงวดสิบ งวดสิบเนี่ยสำหรับคำนวณเงินส่วนต่าง หรือว่าเงินประกันรายได้ จ่ายแก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าว และ ระบุวันเก็บเกี่ยว สี่ถึงสิบ มกราคม สองห้าหกสี่ ครับ มาดูครับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิครับ ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสาม บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ก็ประกาศออกมาต่ำกว่า ราคาประกันรายได้ ก็ทำให้รัฐบาลต้องได้ชดเชยส่วนต่าง ข้าวเปลือกหอมมะลิ ตันละ สองพันสามร้อยเก้าสิบหก บาท ห้าสิบเก้า สตางค์นะครับ ข้าว เปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท หนึ่ง สตางค์ ก็ต่ำกว่าราคาประกันนะครับทำให้รัฐบาลต้องชดเชย ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ สองพันหนึ่ง บาท เก้าสิบเก้า สตางค์นะครับ ต่อไปข้าวเปลือกเจ้า ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท ห้าสิบแปด สตางค์ รัฐบาลชดเชยส่วนต่างข้าวเปลือกเจ้าตันละ ห้าร้อยหนึ่ง บาท สี่สิบสอง สตางค์ครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ หนึ่งหมื่น แปดร้อยแปดสิบห้า บาท แปดสิบสี่ สตางค์ หอมปทุมครับ รัฐบาลก็ชดเชยส่วนต่างให้ตันละ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท สี่สิบหก สตางค์นะครับ ในขณะที่ข้าวเหนียว ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบหก บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่างตันละ สี่ร้อยแปดสิบสาม บาท สี่สิบเก้า สตางค์ครับ ก็ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเมื่อวันนี้ครับ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ ก็เกษตรกรที่ปลูกข้าวทั้งห้าชนิดก็ได้รับเงินชดเชยส่วนต่าง นะครับ ยังไม่มีข้าวชนิดใดที่ราคาเท่ากับราคาประกัน หรือสูงกว่าราคาประกันที่รัฐบาลไม่ต้องจ่ายชดเชยครับโตรัฐบาลยังชดเชยทั้งห้าข้าวอยู่นะครับ งวดนี้งวดที่สิบครับ ส่วนการโอนเงินนะครับ ขณะนี้ งบโครงการประกันรายได้ ที่รัฐบาลอนุมัติงบ กรอบวงเงินงบประมาณไว้นั้นหมด สี่หมื่นหกพัน ล้านแล้วนะครับ ต้องมีการเสนอเรื่องขอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อน เมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมเมื่อใด โครงการประกันรายได้จึงจะมีการโอนนะครับตอนนี้ยังไม่มีการโอนนะครับแต่ก็ประกาศ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไว้นะครับ พอประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไว้ก็ใครที่จะได้เงินก็รอรับเมื่อ มีการของงบประมาณเพิ่มเติมและคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบเพิ่ม ก็จึงจะมีการโอนภายหลังนะครับ สำหรับคลิปต่อไปครับก็จะทำให้ดูว่าข้าวแต่ละชนิดปลูกกี่ไร่ได้เงินกี่บาทนะครับ สำหรับวันนี้รู้ราคาเกณฑ์กลางอิงและส่วนต่างที่จะได้ต่อตันไปก่อน ส่วนรายละเอียดว่าปลูกกี่ไร่ ลงทะเบียนปลูกกี่ไร่ได้เงินกี่บาท จะไล่ให้ฟังทีละข้าวในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ